ฮ่าฮ่าเราคือโจรมืออาชีพ กูต้องทำอะไรนะกูลืม อะไร เอา micro camera ไปวางไว้ใน สองศูนย์หก จัดไป นี่สินะ ชี้มึงว่างโคตรน้อย โอ้โห
แสงจันทร์ของเจียงอี้ เธอคือคนที่เจียงอี้อยากแต่งงานด้วย งั้นก็ขอแสดงความยินดีเจียงอี้ได้สมหวังแล้วนะ พี่อี้ฉันรู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา
เฮ้ย กล้องแม่งหมุนตาม
งานแต่งงานวันนี้
ไอเวนเกือบโดนเมื่อกี้
ดังนั้น
รอบบ้านไม่มีที่แอบให้กูด้วย ที่เปิดปะวะ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวกูหาไม่เจอ โอเค เปิดไม่ได้
เจ็ดปีที่แล้ว คุณสารภาพรักกับฉัน กลัวว่าฉันจะตกหลุมรักคุณ
โอ้โห ไม่มี พี ดี เอ ยัดเค
ใช่ไหม คุณเคยบอกว่าคุณรักฉัน
พี่กลับมาแล้วน้อง เพราะเครื่อง แฮก โอ้ มินิเกมสุดหล่อเท่อันนี้ ฉันชอบจริงๆเลย เอ้า ง่ายจัง บอกจะง่ายง่ายเว้ย ไหนไหนไหนมีอะไรปล้นมั่ง
ไปให้พ้น
มึงไม่เปิดไฟไว้ให้โจรมันมืด โจรก็มืดเป็นเด้อ เปิดไฟ ไฟฉายก็แสบตาเหลือเกิน
เป็นประธานกลุ่มเจียงหยาง เมื่อก่อนคุณไม่ได้เธอ ตอนนี้คุณก็อย่าหวังว่าจะได้
เฮ้ย เหมาะ
เธอจะกลับมาขอฉัน
อย่านะ อย่านะ กูต่อยนะ
ตองเท้า เธอยังเป็นแค่นักเรียน
เออ มันสงสัย มันสงสัย อย่า อย่าสงสัย
ดังนั้นแม่เลี้ยงจึงบังคับให้เธอล้มเลิกการเรียนแต่งงาน
อย่ารู้เยอะพวกมึงอ่ะ อย่าสงสัยน้อง อย่าสงสัย
เป็นภรรยา
ถือว่าพี่ขอว่ะ
ก็เป็นภรรยาจะทำให้บริการผู้ชายได้ดี
เอ้ย ต่างคนเลย
ก็อยากเป็นภรรยา
สี่
ถึงแม้ว่าเจ้านาย
นาฬิกาสี่
ภรรยาลำดับที่สี่ก็ไม่ใช่เธอ ชะตาของเธอไม่ใช่ภรรยา
ทิ้งจอย
แล้วแย่งเธออยากเป็นภรรยา
ทิ้งมือถือ
เธอคิดว่าตัวเอง
เก็บนาฬิกา
เจ้านายไม่คิดเลยว่าจะมีซ่งเหลนเข้ามาขวางนี่เองที่ทำให้แย่งเธอเกลียดเธอจนทั้งสองฝ่ายเสียหายไปพร้อมกันในบ้านยังมีกฎหนึ่งข้อ
หมดแล้วใช่ไหม
ที่มาใหม่ต้องไปเยือนภรรยาตน
หมดแล้ว
ผู้จัดการซ่งเหลนมาถึงลานบ้านของภรรยาใหญ่ก่อนแต่ตอนนั้นภรรยาใหญ่กำลังสวดเมื่อเห็นซ่งเหลนมาก็แค่ทักทายง่ายๆท้ายที่สุดเมื่อรู้ว่าเธอยังเป็นนักเรียนก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า
ไปละ ตู้นั้นปล่อยมันไปแล้วกัน
ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเดินตามผู้จัดการบ้านไปยังลานบ้านที่อัธยาศัยดีกว่าคุณนายใหญ่มากเมื่อเห็นซ่งเหลนมาถึงก็รีบเชิญเธอเข้าไปในบ้าน
เขาจะปิดหรือรีบไปดิ
และพูดถึงสิ่ง
เดี๋ยวแม่งออกจากบ้านแล้ว
เคยเป็น
เออ ถอยไปน้อง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เมื่อคืนเป็นมา
ไปเลย
นั่นไปก่อนกลับได้
เออ อยู่ตรงนั้นแหละ เก็บได้อยู่ ไปแล้ว เพน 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 รีบเพน รีบเพน
หลังจากฟังแล้วซ่งเหลนก็ ไม่อยากไปหาคุณนายสามจึง
เข้มแม่งล็อกประตูใส่กู
ไปที่โรงอาหารรอจนหลายคนทาน
จะได้อยู่
ในสามไปซานค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆ
โอ้โหเกือบไปแล้วกู
แสดงท่าเหลนก็ถูกรบกวนจนเธอโกรธมาก
ขอทุนคืนหน่อยเถอะวะ แม่งซื้อเครื่องแฮกไปหมดตัวเลย ราคาโคตรแพงหมื่นสี่
ทำท่าตอแหลแล้ว
ขออนุญาตเลย ขออนุญาตคืนทุน
รบกวนฝันดีของเธอหรอเธอทำให้ฉันหนักนะก็ดีแล้วไม่งั้นยิ่งจริงที่สาวสามจะยอมให้ในเมื่อพี่สาวสามพูดแบบนี้แล้ว
อะไรนี่อุ้ยนาฬิกาสามพันสอง นาฬิกายืมเพื่อนมา
ซงเหลียนจึงได้มาที่ห้องของคุณนายสาม
สี่พัน ไหโบราณ
จริงๆแล้วคุณนายสามรู้เรื่องที่คุณพ่อกับซงเหลียนมีปัญหากัน
ไอ้แจกเอ๊ะอะไรวะ แจกกันแหละเออ
จึงจงใจให้เธอไปที่
เครื่องดนตรีไม่มีเรียบร้อย
กำลังเล่นไพ่ ท่านเจอในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ทีวี เจ็ดร้อย
ว่าซงเหลียนกล้าขนาด
มือถือ
เธอจึงรีบไปหา
กูลืมปลดล็อก
จริงๆแล้วสามก็ถูกรังแกโดยคุณนายสองใจที่สั่งมานานตอนที่ทั้งคู่ตั้งครรภ์พร้อมกันในปีนั้นปิดตะเกียง
หมดเลย หกร้อย อุ้ยหกร้อย
เทียนไม้ ไปที่ห้องเย็น
แปดร้อย
ไม่เห็น ความโปรดปรานจากท่านเจ้าบ้าน
พันสอง
เมื่อผ้าดำบ้านสีนี้ก็กลายเป็นสถานที่วังเวงทรงเลยรู้ว่าเป็นแผนของแย่
เชี่ย ต้องกลับไปเอากล้องออกสินะจัดไป
เกียงที่ยังซ่อน จึงออกมาฉันมีอะไร
พี่มาแล้วน้อง
หญิงรองฟังแล้ว
คิดถึงพี่หรือเปล่า
อีกครั้งเหมยซานไปทำอะไรเธอไปหาหมอเก่าที่เธอชอบคำพูดหนึ่งของซูเหลียน
มาปล้นของครับ
หญิงรองมีความคิดขึ้นมาทันที
แจกันหายไปแล้วปล้น
ท่านหญิงสามถูกจับจริงๆแล้วคุณนายสามก็ถูกรังแกโดยคุณนายสองใจที่สัตตานามตอนที่ทั้งคู่ตั้งครรภ์พร้อมกันในปีนั้นคุณนายสองก็วางยาทำแท้งหวังจะฆ่าลูกในท้องของคุณนายสามโชคดีที่หลังจากการรักษาได้ผลก็ช่วยชีวิตรักษาไว้ได้แถมยังได้คลอด
อย่ารู้ตัว อย่ารู้ตัว
ดังนั้นสถานะของภรรยาสามในบ้านจึงสูงขึ้น
มาเอาแค่นี้แหละ
แล้วก็ยังสามารถส่งกับเธอได้
ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องตื่น อยู่นิ่งๆไว้
ก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นแทนเธอ
นอนๆไป
ซ่งเหลียนรู้สึกว่า
ง่วงก็นอน
ที่สุดในบ้าน
ไม่ต้องฝืน
แต่เพื่อให้ตัวเอง
เดี๋ยวปล่อยให้โจรไอ้นี่เองจัดบ้านให้
ส่วนภรรยาสองกลับแสดงอาการดีใจ
เดี๋ยวมาสเตอร์โจรจัดบ้านให้ ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง
ที่ทำให้สามารถเป็นหัวหน้า
ไอ้เหี้ยทีวีสองอันกู โอ้หมดไฟว่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้ทีวีสองอัน โอ้หมดไฟเลย
เจ้าบ้านท่านพูดอะไรนะ
แม่ง ขาเสือกไปแตะเส้นขอบออกแมปเรียบร้อย
ความโปรดปรานจากท่าน
หมดไฟ
เมื่อผ้าดำออกมา
เออ มาสเตอร์โจรไม่ถูกใจกับทีวีสองอันที่หายไปของเขา
ฉันยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลย
อุ้ย นาฬิกาพันห้า อุ้ย พันแปด อุ้ย
แต่เมื่อคิดว่า
อุ้ย หู หนึ่งพันหนึ่งร้อย
จึงยอมรับความสัมพันธ์ของเธอกับผมครับ
มาสเตอร์โจถูกใจสิ่งนี้
สิ
หายงอมแล้ว
ทำอะไรได้
มีไฟเลยว่ะ
เธอมีความสุขวันนี้วันเกิด
โอ้โห ให้กูไปขโมยรถอีกแล้ว โอ้
นายสอง
แม่ง
สุดท้าย
แม่ง คุย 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 หมดไฟ
คุณปีเตอร์นะครับ
เอาไงดีวะ จบคลิปหรือ อ่า อีกสักคัน อีกสักคัน อ่า
ฉันมีอะไร
แถม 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 เมื่อวาน
ท่านหญิงรอง
สองสามวันที่เราไม่ได้ลง แถม แถม แถมให้แล้วกัน
ไปทำอะไรเธอไปหาหมอเก่าที่เธอชอบ
<laughs> มันจะลงเพราะอะไรครับ กูฟาร์มเกม มันอัปเดตอ่ะ ทำไมได้อ่ะ แม่งอัปเดตเสร็จพร้อมกันอีกกี่ควย ตำรวจ เปิดนะ ตำรวจ กูเปิดนะ อย่าหันมานะ อย่าเสือกสะเอะนะ ตำรวจ ปล้นนะ บ๊ายบาย เชี่ยลืมดูกล้อง โอ้โห เกือบแล้วกู เฮ้ย มึงนั่งขวางประตูแบบนี้เลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า เล่นขวางกันแบบนี้ อู้หูหูหู ว้าว อันนี้เอา อันนี้แพง ร้อยเจ็ดเก้า เจ็ด ทิ้งเลย หนักเกิน ถูกก็ถูก เชี่ยมันรู้ มันรู้แล้ว กูควรทำยังไง อ่ะ กูรอตำรวจมาแล้วกันนะ ใคร โอ้โห โอ้โห มึง มึงบอกกูทีว่ามึงรู้หรือมึงไม่รู้ มึงทำขนาดนี้กับกู โอ้โห
ที่บรรเทาพิษอย่างคุ้มค่าคิดไม่ถึงว่าเธอคือนักบุญหญิงแห่งแดนตะวันตกดีมากท่านอ๋องเพียงแค่ท่านนำตัวนักบุญหญิงแห่งแดนตะวันตกคนนี้เข้ามาในจวนแล้วจึงกำจัด
หมดไฟ
ท่านอ๋องข้ารู้ว่าท่านกับพระชายารักมั่นคงยิ่งกว่าทองคำแต่พิษอย่างนี้มีเพียงกับนักบุญหญิงแห่งแดนตะวันตกเท่านั้นหยินหยางรวมกันถึงจะสามารถแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์มิฉะนั้น
อ๋อ มันต้องแบบนี้นี่เอง
ได้และ
ต้องไปตัดสัญญาณเตือนหน้ารถก่อน
ข้ามีเพียงสติ
ไอ้เราก็ไอ้นี่ซะด้วยสิ
มีประโยชน์มากกว่าเลือดสัตว์
แล้วกูจะเอาไอ้นี่ไปยังไงอะ ซ้อนหลังไปด้วยได้ปะ
ทับยาและเหตุผลที่ท่านอ๋องรักใคร่พระชายาเพียงคนเดียวเดิมทีเมื่อสอง
ซ้อนไปด้วยพี่
ตอนที่เขาถูกกบฏไล่ตาม
เอาไม่ได้ก็ไม่เอา ไปเอาทีวี ไปเอาทีวี
ให้กัวทำเครื่องหมากพิเศษสำหรับน้องสาวบำรุงพลังและเลือดน้องลองชิมดู
อ้าว ไอ้เชี่ยติดบั๊กไอ้สัตว์ ทีวีใหญ่เกิน
ของเจ้าเปื้อนจะต้องถูกที่หยุดเพียงฉันอย่างแน่นอน
เอาออกให้ครับ ผมเอาออกให้ ผมเอาออกให้
ข้าจะทำให้เจ้าทรมานยิ่งกว่าตาย
ผมเอาออกให้ไง คุณอะไรเนี่ย
เจ้าก็ลองชิม
ผมอุตส่าห์ทีวีออกให้คุณเลยนะ อย่าเกรียนครับ อย่าเกรียน
ไม่สามารถแก้ได้แล้ว
ก็โอ้พี่ ผมเห็นพี่ติดไอ้นี่ไอ้ประตูผมเลยมาช่วย โอ้ ทำไมพี่ทำแบบนี้กับผมอ่ะ พี่แจ้งตำรวจทำไมอ่ะพี่
อย่าปล่อยให้มีโรคติด
หมดไฟนะพี่แบบนี้หมดไฟนะ
ท่านอ๋องอย่ายิงประตูของสาวน้อยเยี่ยน
ทีวีอยู่ไหน
ข้ารับใช้ยังได้ยิน
ได้แล้ว ได้ทีวีแล้ว ได้ทีวีแล้ว อ่า ออกจากบ้านหมดเลย อ้าว ยังไงอะทีนี้ อย่างนี้ใครซวย พวกมึงไง
ซีเอ๋อต้องแล้ว
ไม่มีเซฟจริงเหรอบ้านนี้ โอ้ หมดไฟ
ฉันไม่อยากให้พวกคุณเข้า
เอ้ยไม่มีจริง ห้องเด็กก็ไม่มี
ข้าเคยสัญญากับ
มึงบอกว่ามีห้องเด็กแต่กูไม่เห็นมึงมีลูกเลย
ท่านท่านอย่าชักช้า
เมื่อกี้อะไรวะ ประตูอยู่ๆก็เปิดเอง ผีหลอกกูแน่ๆ ไปละไปละไปละ
ละครละครสั้น
หนูไม่อยู่ เอ้ย คนไม่อยู่หนูร่าเริง ชิคาวีห้าพัน
ในที่สุด
ไวโอลินสี่พัน อู้หู กูเก็บของแพงมาได้เฉยเลย อิ่มอิ่มเลยว่ะ
พี่ไม้เข้าใจผิด
อู้ ชอบเก็บของเยอะจัด
เข้าใจคน
สามหมื่นห้า แล้วกูเผลอกดไปแล้ว
นางถึงต้องจากไป
ไม่ถามกูด้วยว่าจะตกลงไหม <laughs> ตังกูไอ้เหี้ยหายไปมือ โอ้โห
อย่างไม่สามารถแก้ได้
หมดไฟเลยกู
ให้ข้ารักษาให้หาย
บ้าน
หากปีนั้นไม่ใช่เธอ
บ้านใหม่สามหมื่น
ที่ตามมา
อู้
ที่ภูเขาจะมิดชาไปนานแล้ว
จะได้อยู่บ้านแล้ว
ภรรยากล้าขัดขืนหรือ
ขอบกุญแจ สองหมื่นแปด
ต้องปล่อยเลือด
โอ้ แล้วกูซื้อรถไปแล้ว ฟาร์ม ไปหมดไฟ ไป ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า